อ่ะเนื่องจากว่ามื้อนี้มันฝนตกแฮงเนาะเฮาสิมาแบบ ต้มไก่กิน นี่แหละ อ่าหลานหลานสองคนมันหาเนื้อกินบ่ได้มีมีอยู่ปูปลาหักมันไปหาบ่ได้มันฝนตก ฝนตกแฮง ตอนแรกว่าสิกินเป็ดตัวนี้ครับบ่บ่กล้าบ่กล้าฆ่า กำลังเผาไก่ โอ้มันขนาดเลยไก่ยามนี้ ดำเบิด นี่แหละหลานค่อยสองคนเลี้ยงมาแต่น้อยจนใหญ่ บ่มีพ่อมันพ่อเขาป้ากันกับแม่ค่อยเป็นคนเลี้ยง เลี้ยงมาแต่น้อยจนใหญ่ล่ะ ส่ำลูกค่อยล่ะ ตอนนี้ก็แม่ค่อยกำลังเล่าคั่วไก่ นะแม่เนาะ นี่แหละ เฮ็ดกินให้ลูกกิน <laughs> ลูกใหญ่แล้ว <laughs> เฮ็ดเฮ็ดกินให้ลูกอยู่ แต่ว่าส่วนมากเราบ่มักกินไก่ดอกเรามักกินกบกินเขียดไปซั่นนะ เฮือนครัวเปื้อนขนาดเลยลูกเคยล่าแล้วเฮ็ด นี่ก็สวนสวนผักกำลังปลูกผักแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้มังหุ่งกำลังขึ้นแล้ว น้องทราบไว้ปล่อยกบข่อยกัน <laughs> เออ มันบ่ได้ปล่อยครับ
เด้กบก็ได้นะ
นี่กบก็ข่อยเอามาข่อยใส่เบ็ดมาตัว <laughs> ซื้อเอาจะซื้อนำผู้ใด
คือที่สามมาไว้นี่เหรอ เวลาหา
ข้าวกำลังสิพอเกี่ยวแล้วแต่ว่ามันฝนมันตกห่ำ
พ่อละเกี่ยวนะว่าสิเกี่ยวมานี่ล่ะ มันบ่ได้เกี่ยวนะ
ครับเป็นเด็กน้อยได้อสูง
อ่าตอนนี้กำลังแกงเนาะนี่แหละอาหารบ้านนอกครับ
เฮ็ดเฮ็ดมาแต่ไสน่ะ
ฮะ
เฮ็ดมาแต่ไสเฮ็ดกินน่ะ
โอ้ย
มาแต่หน้าผู้น้อย แห้งปวนมามันมาลอยน้ำแกง
เธอเฮียนมาบ่
ฮะ
เฮียนมาบ่ไป
เฮียนเอาเดี๋ยวนี้ละ
เอาเข้านี่ฮะ
<coughs> นี่แหละ เซฟ
ลุยน้ำแกงมาเลยนะเพื่อมาแกงไก่ เซ็งผู้เดียวได้ที่หนึ่งนะ
เสียงผู้เดียวได้ที่หนึ่ง
อ่ะหมูมีไฟสู้เขาได้แล้ว ความอร่อยนะ
อ๋อ คันเค็มนี่ซะเห็นได้ใด
ความเค็มฮะ
คันเค็มนี่นะ
บ่ยะ
เห็นได้ใดคันเค็มนะ
เห็นน้ำทิ่มแล้วก็ใส่น้ำไหมมันสิยากไง
คันจางนี่ซะ
จางก็แห้งบ่ยะ
เห็นได้ใด
เอาเกลือใส่น้ำปลาลง
โอ้
ซื้อกินมาแต่ไส
ปลาเขาเริ่มใกล้
เฮ็ดเฮีย
โยกน้ำมันเพิ่น
เฮ็ดเปื่อย
แต่แม่หิวเอาไปนั่นก็โล่ลง
เพื่อหยัง
มันจะเปื่อยเพื่อมันถึกผล
คนทำ
โอ้ตัวนี้สงสัยมันอยากลงหม้อ
ก็เทียมว่าแต่มันหลาย
ตอนนี้ก็กำลังสิล้างเห็ดเนาะ
เรียนเอา เย็บพ่อและผลเหตุของแม่นี่
เฮ็ดแนวใดนี่นะล้างนึ่ง
ล่างหนึ่งกินกับแจ่วมะนาว
แจ่วบักนาว
สมมุติเอา
คือบ่แจ่วบักพริก
ยังเธอเธอเขาเป็นไอ้โคกตัวนี้ฮะเฮ็ดยังไง
เฮ็ด
ตอนนี้กำลัง
เฮาก็ได้เฮ็ดทานเป็นเฮาเฮ็ดปลาแดกเฮาก็กินเลย
นี่ก็กำลังเอ่อแกงเนาะ <laughs> กำลังแกง
สร้างมือสองมา
นี่แหละเชฟมือหนึ่ง
โอ้ย
แม่ค่อยลูกก็ใหญ่แล้วแต่ว่าเฮ็ดกินบ่เป็น <laughs> ให้แม่เฮ็ด <laughs>
เฮ็ดขายเป็นอยู่กับเฮ็ดให้หมู่กินน่ะไปว่า
โอ้ยเฮ็ดขายก็เฮ็ดขายว่าอันนี้ก็มาบ้านก็ใช้แม่ <laughs> เข้ามาแล้วให้แม่เลยเฮ็ดให้กินบ่แม่นใช้ดอกไผเฮ็ดกินก็บ่คือแม่เฮ็ดเฮาก็เฮ็ด
แผนแผนการจะใช่แม่สิ
<coughs> ฮะ โหอีก
แม่ว่าอยู่นะอยากให้อัน
ฮะ
เฮ็ดอันนี้มันเปื้อนเขาว่านะเอาโอ้ยมานี่มันเปื้อนนี่
แกงไก่ใส่หมักผักเนาะใส่หม้อพร้อมเนี่ยใส่ใส่อันโอ้ผักหมักบวบหมักบวบน้อยก็มีแต่ว่าบ่ใส่สิใส่ผักหมักบวบเอาอ่ะเอื้อยข้อยกำลังอันนั้นล้างเห็ด
พ่อพ่อก็บอกกินได้บ่ามัน
ฮะ
แต่ว่าเราก็บอกกินได้คันแก่นะคันหนึ่งก็กิน
นี่แหละเฮือนข้อยบ่แม่นเฮือนข้อยนะเฮือนเอื้อยข้อยอันน้องอันนี้นะข้อยว่าสิขุดเลี้ยงกบแต่ว่ามันตะพังมันเจื้อนเลยบ่ได้เลี้ยงนี่แหละกบหมักบวบกบหมักหุ่งหัวสิงไคก็มีหลายอยู่อัน
แม่แม่มันจูมตัวแก้มันใหญ่เลยก่อน
ฝนตกมาเพื่อนเนาะอันเดี๋ยวเกี่ยวข้าวแล้วเดี๋ยวสิเฮ็ดสวนปลูกผักเพราะว่าให้แม่เก็บกินยามแลงเนาะเก็บแกงใส่ไก่ใส่กาใส่ปูใส่ปลานี่ก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้
ผลบ่เฮ้ย
แต่ว่าอยู่นาก็มีอยู่นาก็เลี้ยงคือกันนี่แหละเฮือนเฮือนก็อาจสิแบบว่าเฮือนบ้านนอกเฮาเนาะมันก็สิประมาณนี้นี่ก็
ว่า
ไก่ไก่น้อยมันหนาวเป็ด
ไก่ก็งามหลายตั้งส่งสีทั้งส่งขาว
อ้าวแม่เฮ็ดขาวๆนี่ก็แม่นแต่ว่าเฮ็ดกินนะ
ไม่เชื่อ
ดอกขาวๆเฮาบ่เคยกิน
บ่เคยเฮาก็บ่กินนั่นก็ได้
บ่เคยก็บ่กินนะจะได้เบื่อเด้ค่อยกำลังตักแกงไก่เนาะใส่หม้อเอ้ยใส่ถ้วยว่าผิด <laughs> นี่ล่ะแกงไก่ยั่วๆฝนตกแบบนี้ ฮะ อิหยังก็
แกงไก่เขากับบรรยากาศฝนตกลิ้น คนน้อย
ฮะเจ้าบ่ได้เคยพาน้ำเรื่องไฟมาบ่
นี่คือ
เจ้าบ่ได้พาน้ำมาบ่ไฟ
นี่แหละบรรยากาศ บ้านนอกเฮาเนาะก็สิประมาณนี้เฮือนก็อาจสิรกแหน่
อืมมันทุกแล้ววะ
อ่ะตอนนี้ก็ <laughs> ตับไก่ใครสิกินตับไก่
เอา
ฮะ
เอาเออ
มื้อนี้เดี๋ยวเราสิมารีวิวเฮือนให้เบิ่งเลยเนาะนี่แหละ ความหวังก็คือแบบ ถ้าผ่านกฎ YouTube ได้นี่ถ้าว่าไปได้นี่ สิ มารีวิวให้เบิ่งใหม่
เป็นไง
บ่ตอนแรกว่าว่าเพิ่นบ่กินไก่นะ นี่แหละ
ปันกันได้ไก่ตัก
บรรยากาศเนาะ เดี๋ยวสิ ถ่ายเก็บไว้ให้กับพี่อ้ายค่อย <coughs>
น้ำมันสิปัน นี่ต้องเพิ่ม
ปั่นตับไก่กัน
นี่ค่ะผู้ปัน
นะลงมือ